ขอแบบ ขอลากเยอะๆหน่อยได้ปะ เดี๋ยวจะให้ดู ที พี นะผมเวลามันเก็บรวบเนี่ยมันไม่ได้แบบ ที พี ยาวอะไรเลยนะผม อันนี้เป็น sideway มันก็จะเก็บ เก็บทั้ง buy ทั้ง sell ทั้งสองหน้าเลยนะผมแต่ถ้า run trend หรือ แท่งอวบๆเนี่ยโอ้โหพี่แบบพี่ดูเลยนะครับผมว่ามันเก็บรวบอะไรยังไงมันเอาตัวรอดอะไรยังไงเนี่ย อืม ตอนนี้มัน sideway อยู่นะครับผม ลากเยอะๆลูกลากเยอะๆผู้ชมอยากเห็น อ่าอ่าอ่าลากอ่ะลากลงมาลากลงมาอ่ะแป๊บหนึ่งนะครับผมเนี่ย พี่ๆเห็นไหมไม้ยาวนะผมแล้วก็ ที พี เนี่ยมันไม่ได้ไกลเลยนะครับผม ที พี ที พี มันจะอยู่ตรงที่ หนึ่ง เอ้ยสามหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับผมเนี่ย ที พี อยู่ตรงเนี้ยเห็นปะ คือแบบกระชากนิดเดียวมันก็แบบหลุดแล้วอ่ะเออดูนะ เนี่ย ที พี มันก็จะต่ำลงถ้าสมมติว่ามันอันนี้มันลากได้ต่ออีกใช่ปะ ที พี มันก็จะขยับลงมาเรื่อยๆเห็นปะ นะครับผมอันนี้เท่าไหร่เอง โอ้ยแบบ นิดหน่อยเองแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับผมน้อยมากอ่ะรวบเลยเห็นปะเมื่อกี้เราดูเกือบไม่ทันเลยนะผม